โอเคครับเราอยู่กับ Free Fire นะอยู่ map โดดร่มนะฮะโดดร่มใน rank นะมาดูกันว่าจะรอดหรือเปล่าเกมนี้ โดดลงนี่เลย มันเที่ยว ไปแล้วจู ลงดิ่งสู่พื้นพระสุธา <coughs> ไม่ได้เล่น map โดดร่มนานแล้วนั่นน่ะมีคนไหม ไม่มีไม่มี โล่งโล่ง ขอฟาร์มแถวอุ้ย2ตัว3ตัววะ น่าจะไหวอยู่นะ ลงก่อนย่อมได้ปืนก่อนเว้ย เกาะ3เป๋า3ปืนอยู่ไหนล่ะเฮ้ย เอาเฮ้ยปืนอยู่ไหนอะ ผัดไทย ปืนอยู่ไหนล่ะ ปืนล่ะปืน เฮ้ยมาแล้ว โอเค2น้อย ไม่น่ามีตัว เจ็บ ช้าเลย เข้าหัว ล่วงหนึ่ง ล่วงสอง เฮ้ยตึงปะตึงปะได้อยู่ได้อยู่ ลูกซอง โอเค สับเป็นโดด สับเป็นโดดสับเป็นโดด เมื่อกี้มีเห็น ล่มลงเมื่อกี้ สับเป็นโดดครับสับเป็นโดด มีตัวไหม ตรงนั้นมันอะไรอะรถเหรอ สับเป็นโดดครับสับเป็นโดด ฟังเสียงตีนหูต้องไว ใจต้องนิ่ง หูต้องไวใจต้องนิ่งมับ ดู werewolf มากไปหน่อย ใครเคยดู werewolf มั่ง หูต้องไวใจต้องนิ่งนะฮะ สับเป็นโดด ฟับ ไอวอลต้องไวด้วยนะ เฮ้ย เอาอะไรวะนะ สับเป็นโดด ถ้าไม่14ก็ตายเว้ยอะไรวะ สับเป็นโดดครับสับเป็นโดด สับเป็นโดด จำเห็ดซะหน่อย เห็ดเมาหรือเปล่า เมาไม่เมาไม่รู้แต่คนเล่นน่าจะเมา จังหวะนี้ ยังไงดี ไม่มีตัวเลยฮะ ล่าครับล่าครับเอ้ยหน้ามีตัว เตรียมปืน พร้อมกับใจที่กล้าหาญ ไหนวะ ฟังเสียงตีนเสียงกระสุน อยู่ไหน ซ้ายขวา มีไอซ์วอล ตรงนั้น เข้าบ้านก่อน หน้ามี โอเค มันใส่กันอยู่ มันใส่กันไป ขอฟาร์มก่อน ตังค์ไม่มี ของไม่ค่อยมีอะไร สับเป็นโดด อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ เจอแล้วหนึ่งตัว หน้ามี เต็บจัด พันยาอยู่นะ ล่วง เอ้า ตายได้ไงอ่ะ โอ้ ตายเฉย เอ้า ผมคิวได้ตายเฉยเลยอะไรอะ โอ้ ขอยเกมเลย จบไวเกิน ยิงไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ย ผมเกาะ3นะเว้ย โอ้โห จบแล้ว อะไรเนี่ย โอ้โห ไอวอลไม่ไหวเลย เมื่อกี้ ขอเริ่มใหม่เลย ไอวอลไม่ไหวนะเมื่อกี้ ตุยฟรีเลยฮะ โอ้โห ตายเฉย งงนะ งงนะ อะไรเนี่ย โอ้ จบเลย โคตรไวอะ สับเป็นโดดไปไง เอ้า แล้วไม่มาสักที เอามาละ สับเป็นโดด สับเป็นโดด โอ้ย สับเป็นโดด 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 มัฟ ฟัก กระสุน สวดอภิธรรม โป้ง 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 สับเป็นโดดครับ สับเป็นโดด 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 โอ้ จอดเมื่อกี้ตายได้ไงอะ งงเลย สู้ยังมีสไตล์ โดดแม่งตรงนี้แหละ อย่าไปกลัวครับ อย่าไปหย่อง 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 สับเป็นโดด ขอแคปปกไปทำรูปแป๊บ อ้าว ไม่แคปหรอ อีกรูปแล้วกัน สู้อย่างมีสไตล์มีตัวไหมไม่มีว่ะ โล่งโล่งโล่ง โล่งครับโล่ง มีนวมด้วยว่ะต่อยได้ไหมเนี่ย ผมไม่เห็นต่อยได้เลย ทำทำไมต่อยไม่ได้ทำทำไม MP9 P90 ว่ะ เฮ้ยมีตัวยิงกันว่ะ P90 จังหวะนี้ P90 สาววิ่งใส่ โอ้โหเสียเลือดด้วยเว้ย AK ไป เฮ้ยผมไม่ชอบ P90 MP5 ดีกว่า ผมคล่องมากกว่า MP5 มีตัวมาวะได้ยินเสียงตีน ได้ยินเสียงตีน ไม่ฟังเสียงตีไรหนุ่ม โอ้ ร่วงหนึ่ง ไหนวะ สับเป็นโดด จับเป็นโดดเป็นไง AN ดีกว่า ฟังเสียงตีนครับฟังเสียงตีนหูต้องไวใจต้องนิ่ง ฟังเสียงตีนครับฟังเสียงตีนไอวอลต้องไว ฟับ ฟับฟับฟับเก็บให้หมดมีปืนฉีดน้ำ อยู่ไหน ล่าครับ จังหวะนี้ต้องไล่ล่า เคลียร์ของในกระเป๋าที่ไม่จำเป็น มองหาศัตรูทุกรอบด้าน มับ จะโบะจะเบะจะบะ จะโบะจะเบะจะบะ ไหนวะ ปืนป่องแปง อยู่ไหน ตรงนี้เหมือนมีคนฟาร์มไปแล้ว เหมือนมีคนฟาร์มไปแล้วจริงๆนะเนี่ย เฮ้ยมีตัว วิ่งใส่ เฮ้ย ทำอะไรตรงนั้นอะ ทำอะไรตรงนั้น ทำอะไรตรงนั้นไม่รู้แต่ขอใส่ก่อน ใส่ก่อนได้เปรียบ ไหนวะมีตัวตรงนี้เมื่อกี้ เฮ้ยนู่นไงเจอละ เจ็บจัด เจ็บจัด เข้าหัวได้หมวก3แน่เลย น่าจะหมวก3นะ วิ่งอ้อมว่ะ ไอวอลต้องไว ไอวอลต้องไว ล่วงว่ะ ตรงนั้นว่ะ กระสุนจะหมดว่ะ เหมือนกระสุนจะหมด วางหลัง วิ่งเลย เฮ้ย ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่ง ซองเลยว่ะ เก็บไปเยอะๆกระสุนเนี่ย ได้ใช้อยู่ละ เมื่อกี้เหมือนข้างหน้าจะมีตัวนะวิ่งกัน โล่งว่ะ มับ โล่งโล่งโล่ง เฮ้ยหน้ามี ตุยเลย ไอวอลต้องไว เจ็บจัด เจ็บจัดอะ เจ็บจัดเลยเมื่อกี้โอ้ เจ็บจัดอะหน้ามีวะ ล่วง ล่วงล่วงล่วง มีไหม หมดแล้วมั้ง หน้ามีอีกว่ะ เรียบร้อย ขอเต็มขมับ มือต้องไวใจต้องนิ่ง กระสุนทำไมเหี้ยนี่นะ ยา11 นัด อุ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยโดนตุ๋ย แม่งเลยมองไม่เห็น โดนเลยตู โอเคครับคุณดูใครชอบคลิปนี้นะฝากกดไลค์กดติดตามด้วยแล้วเจอกันคลิปหน้า